สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหนาวแน่ สัญญาณขยับเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเริ่มใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้ว โดยเมื่อวันที่ 3 มกราคม ปี 2564 พลโทภราดร พัฒนาถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ได้กล่าวถึงที่ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลส่งท้ายปี 2563 ตั้งฉายาให้แก่รัฐบาลว่า เวริกู นายกรัฐมนตรีตู่ไม่รู้ล้ม และวาทะแห่งปีว่าไม่ออกและผมทำผิดอะไรหรือ ขณะที่ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาก็ตั้งฉายาวุฒิสภาว่าสภาปรสิตซึ่งเป็นท่วงท่าแห่งอาการหัวต่อรอออเดอร์ว่าฉายาวาทะดังกล่าวอาจเปรียบเสมือนการสะท้อนความรู้สึกแทนประชาชนผู้รักประชาธิปไตยก็ว่าได้ ยิ่งเราพิเคราะห์ลึกลงไปจะเห็นว่าที่มาของฉายาและวาทะเหล่านั้นล้วนมีรากเหง้ามาจากพฤติการไร้ยางอายที่รัฐบาลสืบทอดอำนาจถือปฏิบัติต่อเนื่องมาทั้งสิ้นแต่เร็ววันนี้เครื่องมือความหน้าด้านจะหมดฤทธิ์ลงเพราะแพ้ทางการตีแผ่ความจริงโดยคณะราษฎรจะเป็นหัวหอกใช้ความจริงพฤติการความไม่ชอบธรรมทั้งปวงของกระบวนการสืบทอดอำนาจให้ได้ประจักษ์ รัฐบาลสืบทอดอำนาจอาศัยชายคาความมั่นคงที่เชื่อว่าเป็นจุดแข็งของตนเป็นเพิงคุ้มหัวมาตลอดแต่เวลานี้ความจริงได้เผยแล้วว่าฝ่ายความมั่นคงที่เสมือนเข้มแข็งนั้นก็เพียงเพราะเขาใช้ความเป็นเผด็จการสังคมจึงตรวจสอบเขาไม่ได้ แต่เมื่อเกิดเหตุภัยคุกคามใหม่คือโรคระบาดใหม่และโรคอุบัติซ้ำโควิด -19 ขึ้นความจริงก็เผยว่าฝ่ายความมั่นคงนั้นไม่ได้แข็งแรงไม่มีความพร้อมต่อการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่แถมยังกลายเป็นต้นตอการระบาดเสียเองแสดงถึงความหย่อนยานในการควบคุมชายแดนปล่อยให้แรงงานข้ามชาติติดเชื้อโควิด ลักลอบเข้ามาแพร่เชื้อในประเทศกับปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนการพนันจนนักพนันติดโควิดมาแพร่เชื้อสร้างวิกฤตไปค่อนประเทศจุดแข็งภูมิคุ้มกันของนายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจเลยไม่หลงเหลือขณะเดียวกันที่คณะราษฎรเร่งเดินกลยุทธ์ประกาศแฉความจริงความเลวร้ายของผู้นำสืบทอดอำนาจให้เห็นเพิ่มอีกซึ่งจะบวกเข้ากับข้อมูลการทุจริตที่สภาผู้แทนราษฎรจะแฉในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นสัญญาณขยับเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเริ่มใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วพลโทภราดรกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เรื่องโควิด -19 มันเหมือนทำให้เราได้เห็นเนื้อแท้ของระบบราชการที่เน่าเฟะ กินกันไม่รู้จักอิ่มพอ ความจริงปรากฏหนีหายเข้ากลีบเมฆ หาคนรับผิดชอบไม่มี การจัดการโควิด -19 ดูเหมือนรัฐบาลเองก็ตั้งใจทำบ้างไม่ตั้งใจทำบ้าง สาเหตุน่าจะมาจากไม่ต้องการม็อบคณะราษฎรมากกว่านะ หน่วยงานความมั่นคงคงจะมีหน้าที่ดูแลความมั่นคงของนายเขาเท่านั้นแหละมั้ง พวกมันโง่ มีแต่พวกขี้ข้าเชียร์ ฝ่ายความมั่นคงคงหมายความบ่งบอกปกป้องอำนาจที่มีอยู่ให้มั่นคง งานนี้มีหน้าหงาย หมอเรวัตชี้ยังไงมันก็คือล็อกดาวน์จวกรัฐบาลผลักคนไทยลงนรก อย่าดัดจริตบิดคำพูด ด้านประชาชนจวกยับหลังบิ๊กตู่ลั่น ถ้าไม่อยากติดเชื้อให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเอง 14-15 วัน โดยนายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช สส.พรรคเสรีรวมไทยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์การควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ของรัฐบาล โดยระบุ สส.เตือนในสภาหลายครั้งเรื่องการหลุดรอดตะเข็บชายแดนรวมถึงบ่อน สุดท้ายเกิดการแพร่ระบาด จวกการบิดคำพูดว่าไม่ใช่ล็อกดาวน์เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายชดเชยช่วยเหลือเยียวยา โดยข้อความได้ระบุว่ามันคือล็อกดาวน์จะล็อกระดับไหนขนาดเล็กกลางใหญ่ SML ก็คือล็อกดาวน์วันนี้ 4 มกราคม ปี 2564 รัฐบาลได้ผลักคนไทยทั้งประเทศลงนรกไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งติดโควิดและพิษเศรษฐกิจ ผมได้ตอกย้ำในสภาหลายครั้ง ให้ระวังเป็นอย่างมาก ถึงการหลุดลอดของโควิด จากด่านและแนวตะเข็บชายแดน ส่วนสสหมอบัญญัติของระยองก็โวยในสภาว่า มีบ่อนที่ระยองแต่พวกผู้มีอำนาจครองเมือง ไม่เคยฟังเพราะอหังกา จนวันนี้ทั้ง2 super spreader ไปทำให้เกิดการระบาดอีกหลายคลัสเตอร์ เป็นพื้นที่สีแดง ถึง 28 จังหวัด ในเวลาอันรวดเร็ว วันนี้ดัดจริตบิดคำพูดว่าไม่ใช่ล็อกดาวน์แต่เป็นมาตรการในพื้นที่ควบคุมสูงสุด เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายชดเชย ช่วยเหลือเยียวยา คนไทยไร้ที่พึ่ง ขอให้ใช้หน้ากากเป็นสรณะ #พนง #ผู้นำไร้น้ำยา #โควิดชายแดน #โควิดระยอง #โควิดติดทั้งประเทศ แต่ก่อนหน้านี้บิ๊กตู่ยันยังไม่ล็อกดาวน์ขอประเมินก่อนวอนประชาชนล็อกดาวน์ตัวเอง บอกใครจะพูดก็พูดได้ แต่ต้องดูคนทั้งประเทศด้วย โดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวถึงสำหรับกรณีของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครว่ามีความเป็นห่วงและขอให้กำลังใจให้ท่านและภรรยาหายโดยเร็ว นอกจากนี้ในจังหวัดที่ใกล้เคียงก็พบว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้น เราถึงต้องกลับมาดูว่าจะมีวินัยกันอย่างไร โดยที่ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปกวดจับกุมอะไรต่างๆหรือควบคุมมากนักจึงต้องควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนถึงจะดีที่สุดซึ่งยืนยันว่ารัฐบาลรับผิดชอบอยู่แล้วในทุกเรื่องรับผิดชอบว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนั่นคือหน้าที่ของรัฐบาล เมื่อถามว่าขณะนี้พบว่ามีการแพร่ระบาดมาจากบ่อนการพนันจำนวนมากพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าต้องมีการดำเนินการต่อตนจะจัดการเองส่วนเรื่องของการย้ายเจ้าหน้าที่ก็เป็นเรื่องธรรมดาในเมื่อปล่อยให้มีอยู่แต่เราก็ต้องหามาตรการอื่นควบคู่ไปด้วยว่าจะทำอย่างไรซึ่งทุกคนทราบดีว่าวันนี้เมื่อเราเข้มงวดก็ไม่เจอเมื่อถามว่าหากหลังจากนี้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนายกประกาศล็อกดาวน์หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าถ้ามันขึ้นก็ว่ากันอีกที พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวอีกว่าถึงกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์จากอังกฤษว่าสำหรับเชื้อพันธุ์ใหม่ตนก็ฟังมาแล้วทางการแพทย์และฟังจากสถานีโทรทัศน์ต่างประเทศก็บอกว่าจริงๆก็คือเชื้อโควิดเหมือนเดิมแต่ที่บอกว่ากลายพันธุ์ใหม่คือสู้กับสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นและติดเชื้อได้ง่ายกว่าเดิม นอกจากนี้ยังกล่าวถึงแนวทางการพักชำระหนี้หลังผู้ประกอบการหลายคนเรียกร้องมาว่ากำลังคิดอยู่แต่ของเก่าก็ยังไม่จบดังนั้นก็ต้องดูหากจำเป็นต้องทำต่อก็ทำให้ขณะเดียวกันก็ต้องมีวิธีการหาเงินมาใช้ด้วยถ้าบอกว่าต้องช่วยแต่หาเงินไม่ได้เลยก็จบหมด เมื่อถามว่าหลังจากปีใหม่ต้องใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะประเมินสถานการณ์พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าประเมินทุกวันและจะดู 14-15 วันเพราะเป็นระยะปลอดภัยซึ่งถ้าทุกคนรู้ว่ามีความเสี่ยง ก็ขอให้อยู่บ้าน 14-15 วัน work from home และอย่างอื่นก็ปิดหมด ซึ่งเราไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศเพราะท่านก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไรดังนั้นท่านล็อกดาวน์ตัวเองให้ได้บ้างไหมมันอยู่ที่ทุกคนถ้าเราไม่อยากไปติดเชื้อเราก็ไม่ต้องไปไหนก็อยู่บ้าน 14-15 วันถ้าทุกคนคิดแบบนี้เราก็ปลอดภัยมันก็จะคัดกรองคนได้ง่ายขึ้นแต่ถ้ายังไปมาหาสู่กันทั้งหมดก็ตรวจสอบคนทั้ง 70 ล้านคนไม่ไหว เมื่อถามว่าหากไม่มีคำสั่งทางการการให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองคงเป็นเรื่องยากนายกกล่าวด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่าแล้วคุณจะให้ทำยังไงถ้าคุณบอกว่าประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองเป็นเรื่องยากเอาแค่ใส่หน้ากากคุณทำได้หรือเปล่าคุณก็ต้องพูดให้เขาใส่สิไม่ใช่มาถามผมแต่ต้องบอกให้เขาใส่หน้ากากด้วยผมไม่เห็นสื่ออันไหนเขียนเลย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น โดยทางเพจของคุณธนวัฒน์วงศ์ชัย ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ทัศนคติควายๆของผู้นำโง่ๆบอกให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเอง 14 วัน ถ้าไม่อยากติดโควิด คำถามก็คือ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้ครับ คิดว่าประชาชนมีเงินเก็บคนละ100 ล้านที่พร้อมจะอยู่บ้าน ล็อกดาวน์ตัวเอง มีกินมีใช้โดยไม่ต้องทำมาหากินหรอกครับ ประสาท คิดแบบคนโง่ที่แท้ทรู อยากให้เขาอยู่บ้านก็เยียวยาสิครับ ทำไมแค่นี้ถึงคิดไม่ได้คนต่อมากล่าวว่าผู้นำประเทศมีความคิดแค่นี้หรือครับท่าน ให้ประชาชนล็อกดาวน์อยู่กับบ้าน ถามท่านนายกหน่อย ไม่ต้องกินต้องใช้กันหรือครับ เงินมันลอยมาหาได้ไหมครับท่าน ท่านให้อยู่บ้าน ท่านก็ต้องมีมาตรการช่วยเหลืออีกอย่าง เดี๋ยวท่านก็บอกช่วยไม่ไหว ต้อง 70 ล้านคน เหนื่อยแทนลาออกเถอะท่าน ท่านไม่สมควรกับตำแหน่งผู้นำประเทศไทย ถ้าประกาศล็อกดาวน์ รัฐก็ต้องจ่ายค่าชดเชยเยียวยาคนเกือบครึ่งประเทศ ห้างร้านธุรกิจ SME คนหาเช้ากินค่ำ แต่ถ้าจะไม่ล็อกดาวน์ ทีมแพทย์และโรงพยาบาลก็เตรียมตัวรับมือกันไว้ได้เลย ก็คนของรัฐบาลทั้งนั้นที่ทำให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ขึ้นมา รอบนี้หนักหน่วงและรุนแรงกว่ารอบแรก รัฐเลยประกาศห้ามโน่นห้ามนั่นห้ามนี่ ปิดโน่นนี่นั่นมั่วซั่วกันไปหมด เป็นการบีบให้เกิดสภาวะล็อกดาวน์กันไปเอง ไม่ต้องเยียวยา เพราะเข้าใจว่าเงินในคลังไม่น่าจะเหลือแล้ว ถ้าจะรอให้กู้ใหม่ก็คงตายห่ากันหมด ใครไม่ไหวจะผูกคอตายก็เรื่องของมัน อยู่ไหวก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็เรื่องของมัน ใครจะทำไม ประชาชนน่ะ เขาทำได้ตลอดแหละ มีแต่หน่วยงานของรัฐแหละ ที่ปล่อยให้โควิดมันมาอีกรอบ ทั้งที่รู้ต้นตอว่ามาจากไหน คุณทำไมไม่ไปโทษพวกนู้นล่ะ จะมาโทษประชาชนกันทำไม ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี